สวัสดีครับ ชื่อแม็กซ์นะครับ ปัจจุบันเป็น Thailand Site Leader นะครับ ของบริษัท Amazon Global Selling ประเทศไทยครับ Amazon Global Selling เนี่ยจริงๆ เราเป็นทีมนะครับที่คอยหาผู้ประกอบการในประเทศไทยเพื่อไปขายของนะครับบนเว็บไซต์ amazon ดอท คอม ได้มารู้จักนะครับกับบริษัท FastShip ผ่านผู้ประกอบการที่ขายของอยู่บน Amazon แหละส่วนหนึ่งเลยนะครับที่เป็นลูกค้านะครับแล้วก็ใช้บริการ FastShip มาอย่างต่อเนื่องครับ การส่งของจากไทยไปอเมริกาเนี่ยมีผู้ให้บริการเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเป็นการส่งของเพื่อเข้า FBA นะครับเพื่อให้ทำตามกฎของ FBA ทั้งหมด แล้วก็เพื่อให้ผ่าน custom ของอเมริกาเนี่ยผู้ขายส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะให้ความพึงพอใจให้ความไว้ใจแล้วกันกับ FastShip ว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์สูงเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับในการส่งของเข้า FBA จาก feedback ของผู้ขายบน Amazon หลายท่านนะครับแล้วก็ประสบการณ์ตรงของผมเองที่ได้ทำงานกับทาง FastShip มาเนี่ย ทาง FastShip เนี่ยมีความชำนาญค่อนข้างสูงนะครับเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีความชำนาญสูงที่สุดในประเทศไทยเลยละกันนะครับในการขนส่งของจากประเทศไทยเข้าสู่คลังอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นถ้า ผู้ประกอบการท่านใดนะครับสนใจจะใช้บริการส่ง FBA เนี่ยก็อยากให้มอง FastShip เป็นหนึ่งในตัวเลือกครับ